ราคาผักวันนี้ ปลูกผักขาย เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขะแหนงกะหล่ำปลี วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้ากรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้ยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้ยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัมวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อมัด ผักปลังวันนี้สามสิบบาทต่อกรัม ผักสลิดวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม หัวปลีวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แครอทวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้หกร้อยบาทต่อหกร้อยลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อห้าร้อยลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อสี่ร้อยลูก เห็ดกระด้างวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ